จัดการตกแต่งกิ่งกันนะคะ เอาผักตำลึงออกก่อน โอ้เต็มเลย มันหก เดี๋ยวถอนเอาออกก่อน จังสิมาตอนกิ่งบักส้มโอนะคะมื้อนี้ แต่ว่าต้องมาเคลียร์ทางก่อน หกแฮง อ้าวจัดการตำลึงออกไปแล้ว พันเต็มเลยค่ะตำลึงขึ้นคราวเดียว เดี๋ยวเรามาเลือกกิ่งตอนกันนะคะ กิ่งที่เราสิตอนก็คือเป็นกิ่งที่ชี้ขึ้นหรือว่าเขาเอิ้นกิ่งกระโดง มันจะตอนง่ายแล้วก็ตอนติด เดี๋ยวเราสิตัดยอดออกก่อน ตัดกิ่งออก ควันไว้ก่อนควันไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ควันไว้ก่อนแล้วที่เราจังมาหุ้มทีหลังก็ได้ <coughs> เจ้ากิ่งนี่ สองกิ่งเลยค่ะ คู่กันนี่ กิ่งมันซี่ขึ้นแนวนี้ส่วนใหญ่ก็บ่ออกดอกหรอกค่ะบางทีนะ ดอกก็บ่ออก แล้วกิ่งนี่
ไปเขาเองเขาก็เดินเขาเอง
กิ่งน้องมันก็ตอนได้คือแล้วมัน แต่ว่าก็สิกิ่งแบบซี่ขึ้นจะดีกว่า ค่ะเดี๋ยวเราจะมาขวัญกิ่งกันเด้อค่ะ เอากรรไกรหรือเอามีดก็ได้ ขอประมาณคอนี่ค่ะ ขอกว่าๆจักหน่อย ประมาณนิ้วหนึ่งบ่เขาเอิ้นนิ้วหนึ่งนะ ขวัญไต่ ตาก็ได้ค่ะ อันนี้สิบ่ได้ใส่ ยาเร่งรากเด้อค่ะ เพราะว่าพวกบักนาวพวกส้มโอนี่เพิ่นจะติดง่าย บ่จำเป็นต้องใส่เลย โอ๊ย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่17เนาะค่ะเนาะ17มาเบิ่งเดี๋ยวเรามาติดตามผลว่าจักมื้อเพิ่นสิออกฮาก บางคนเพิ่นก็ขูดเด้อค่ะ มันจะขูดเอาเหยื่อเจริญนี่ออก เดี๋ยวสิลองเบิ่งว่าบ่ขูดมันจะติดบ่ ปกติเคยตอนบักนาวบ่ขูดก็ติดเด้ค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าตอนนั้น ขวัญไว้ประมาณมื้อหรือสองมื้อนี่แหละค่ะพอขวัญไว้ประมาณมื้อหรือสองมื้อเขาจะมาหุ้ม ก็ได้คือกัน เพิ่นจะติดดีนำ ตอนนั้นตอนบักนาวน่ะติดดีอยู่ แต่ว่าส้มโอนั่น กับประสบการณ์บ่ค่อยได้หลาย <laughs> แต่ว่าเคยตอนอยู่ค่ะ เคยตอนแต่ว่าก็ เพิ่งตอนไปเทื่อหรือสองเทื่อนี่แหละค่ะ ก็ติดอยู่นะ ถือว่าติดง่ายอยู่ค่ะติดง่ายกว่าบักซีดาหลาย บักซีดานี่ยังบ่ทันประสบความสำเร็จเดี๋ยวจะเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพิ่งตอนไปรอบนึงละค่ะอันนั้นเพิ่งเริ่มต้นบ่ถือว่า เป็นประสบการณ์อิหยังเพราะว่า บ่ได้ตั้งใจเนาะเดี๋ยวเทื่อนี้ลองใหม่ อันนี้เราจะห่อเลยได้บัดนี้เราบ่ได้ขูดเด้อค่ะนี่ทดลองเบิ่งไปนำกันเบิ่งไว้นำกัน บ่ได้ขูดเนื้อเยื่อเจริญ แต่ปกติคันเราบ่ขูดนี่เราสิถิ้มไว้ประมาณมื้อนึงอันนี้บ่ได้ถิ้มไว้เด้อค่ะหุ้มเลยลองเบิ่งเด้อค่ะ มันจะติดบ่เพราะว่า ส้มโอนี่เพิ่นติดง่ายนะ ส้มโอกับบักนาวนี่ <coughs> หุ้ม เฮาเอามีดกรีดตรงกลางเด้อค่ะตรงกลางตุ่ม แล้วก็มัดเลย สองรอบเด้อค่ะให้เพิ่นแน่น อย่าให้เพิ่นหมุนได้เพราะว่าคันหมุนได้เดี๋ยว เวลาเพิ่นติดออกรากแล้วรากมันจะขาด คันเฮามาโดนเพิ่นน่ะ <coughs> บักนาวก็สมบักนาวตระกูลบักนาวน่ะน่าจะบ่ยากเด้อค่ะน่าจะออกรากง่ายอยู่ ซ่าที่เคยเฮ็ดมา น้ำเราก็บีบออกดีๆเด้อค่ะ อย่าให้เพิ่น อมน้ำหลาย หากเวลาออกมาก็สิอาจจะเน่าได้ นะคะประมาณนี้ ตกแต่งจักหน่อยตัดออก มันยาวโพด ค่ะเรียบร้อยค่ะกิ่งแรก เดี๋ยวสิไปเฮ็ดต่อเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไปติดตามผลนำกัน มื้อนี้วันที่17อีกจักมื้อมันจะสิออกหากเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮานำเด้อค่ะเด้อ ไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮา ฮักทุกคนค่ะ